มีใครอยู่หรือเปล่าครับ ไอ้เหี้ยไอ้โก้ มีใครปะไม่มีใครเลยไอ้โก้
เฮ้ย
ไอ้โก้แต่ห้องล็อกอะ
ไอ้เหี้ยห้องล็อก ไอ้สัตว์
แล้วเสียงมาได้ไง
เฮ้ย
พี่เป็นหนุ่มวัยทองจากข้าน้องเล็กจากมา
จ้าจ้ามาก็จ้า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 เช
สิ
ดองดองดองแดงดองเช
ไอ้มีของมึงวะ
เขาเขาอาจจะมาไหว้กุมารสี่กุมารหานกา ตีคาถาจากสัง
เฮ้ยปีเตอร์
เฮ้ยเอาแล้ว
มีตัวตนหรือเปล่า
เฮ้ยปีเตอร์แกเป็นอะไรของแกทำไมแกไม่พูดกับเราเลย
ปีเตอร์มาแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยหรือว่าไอ้โปร่งใสเพื่อนเรา
อ๋อบ้านอยู่หนามบินน้ำนะ
ไม่ใช่บ้านอยู่บางซ่อน
ไอ้ผมสั้นๆอ่ะ
ไม่ผมยาว
ไอ้ตัวเล็กอ่ะ
มือตัวใหญ่
ไอ้สัตว์ให้กูถูกบ้างมันย่อมขี่จักรยานใช่ไหม
ไม่ใช่ขับมอเตอร์ไซค์
ไอ้สัตว์ให้กูถูกสักอันไม่ได้
โอ้
อะไร อะไร เอาดี
เอ้าจริงๆดอปิด
ไม่เห็น
กูเห็นมึงด่าลูกเพจดิเห็นดอขยับกันหมดเลย
มีของไหว้โก้ ไหว้เฮ้ยบ้านนี้มีคนตุยเป็นลุงยามใช่ไหมเขาอาจจะไหว้ลุงยามก็ได้ เนี่ย
อ๋อกูว่าไม่ว่ะ
อะไร
กูว่าเขาให้ของญี่ปุ่น
ไหว้ของญี่ปุ่นอะไร
จริง
เขาไหว้ลุงยามลุงยามเฮ้ย โอ้ยเชี่ยประตูปิดเองเขาไหว้ของญี่ปุ่นไงเขาไหว้คนที่ตุยไปแล้ว
ไม่ใช่
มึงจะมึงอย่าเถียงกู
เขาไหว้องค์พระมัน
องค์พ่อม่อน ไหน ไอ้เหี้ยใครเขาสั่งสอนให้ไหว้โดเรมอนไว้เวน
ไอ้เหี้ยระวังให้ถูกที่
ไอ้เหี้ย กูว่าตีมันผีตั้งนานไอ้เวนไหว้โดเรมอน
ใจเย็น
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ย
เดี๋ยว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 
ดอ ดอ
มีใครอยู่หรือเปล่า
อะไรครับ
อุ้ย อืมกูว่ากูดูทรงแล้วมันแน่จริงมันแน่จริงมากเลยโกะกูว่ามันแน่จริงที่สุดในโลกไอ้โกะมึงเชื่อแบบกูไหมอืไอ้โกะไปไหน โอ้โหไอ้เด็กเหี้ย